มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตาชาญโผล่บ้านลุงพลป้าแต๋นทันที วันที่ 29 สิงหาคม 63 ทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านนายชัยพลวิภา ลุงน้องชมพู่นะคะ ซึ่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีแผงค้ามาขายของ และมีคนเดินทางมาให้กำลังใจลุงพลหลายร้อยคนค่ะ หลังจากนั้นนายวรชัย ณ คลังสุ ทีมงานของจินตหรา พูนลาภนะคะ ศิลปินเสียงอีสานชื่อดังจากค่ายแคทไนท์ เดินทางนำเงินที่เป็นเงินสดมูลค่ากว่า 100,000 บาทมามอบให้กับลุงพลนะคะ ระบุว่าจินตหราเองฝากมามอบให้เป็นค่าขนมค่ะ หลังจากที่ได้รับผลตอบรับที่ดีใน YouTube คนให้ความสนใจในการรับชมเป็นจำนวนมาก จึงนำเงินมามอบให้ลุงพลค่ะ โดยยืนยันว่าไม่ใช่ค่าตัวนะคะ เพราะว่าเดิมทีเอง พี่จินเพียงเชิญชวนลุงพลมาร่วมงาน เป็นงานบุญที่พี่จินฝากข้อความมาบอกว่าขอบคุณลุงพลมาก และวันที่ 1 กันยายน 63 เจอกันในงานที่เต่างอยค่ะ ส่วนลุงพลนะคะ นั่งนับแบงค์ทั้งหมดระบุว่าต้องขอขอบคุณพี่จินตหรามาก ตนเองดีใจภูมิใจในสิ่งที่พี่จินตหรามอบให้ ช่วงนี้ลุงพลตาแดง และขอขอบคุณพี่จินด้วย ตนเองดีใจที่เพลงเต่างอยที่ปล่อยเมื่อคืนนี้ คนดูเกิน 2 ล้านแล้วค่ะ ซึ่งเพลงเต่างอยเป็นเพลงที่ดังแล้วก็ติดหูอยู่แล้วนะคะ ตนเองก็ขอให้พี่จินตหรามีความเจริญ เชื่อว่าคนสนใจเพราะว่าพี่จินตหราร้องเพลงดังอยู่แล้วค่ะ ส่วนที่มีตนเข้าไปแทรกด้วยก็เชื่อว่าคนก็คงอยากจะเห็นภาพ ส่วนที่ตนเองรู้สึกน้ำตาคลอตอนรับเงินเป็นเพราะว่าตนเองเป็นคนที่ได้รับอะไรดีๆ ก็จะรู้สึกประทับใจและก็น้ำตาไหลเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ ส่วนเรื่องเงิน 100,000 บาทตนเองไม่ได้หวัง หรือคิดว่าจะได้รับเงินทุกคนที่ติดตามตนเองก็ขอให้ติดตามตนเองไปเรื่อยๆ ทำให้ตนเองมีกำลังใจตนก็ดีใจที่ยังมีคนติดตามอยู่ จากนั้นนะคะทีมงานของจินตหราได้พาป้าแตนมาพูดคุย ที่ร้านอาหารในอำเภอเต่างอยเพื่อเตรียมความพร้อม กับการร่วมคอนเสิร์ต หลังจากนั้นป้าแตนได้นำเงินสด 100,000 บาทมาเปิดบัญชี เพื่อที่จะนำไปไว้เป็นบัญชีทุนการศึกษาให้กับลูกค่ะ ล่าสุดวันนี้ตาชาญหรือว่าพ่อของป้าแตนนั้นยอมมาหาที่บ้านแล้วนะคะ หลังไม่ได้พบเจอกันนาน ชาวโซเชียลต่างคอมเมนต์กันสนั่น หรือเป็นเพราะเงินแสนที่จินตหราให้กับลุงพลกับป้าแตนหรือไม่ค่ะ แต่ทางทีมงานคิดว่าคงเป็นความคิดถึงที่พ่อมีต่อลูกนั่นเองมากกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ